กล้วยเครือนี่เป็นกล้วยที่เราตัดในมื้อก่อนทุกคนปะไว้ข้อยบ่ได้เอาเมือมามื้อนี้ก็สุกหลายแล้วมีแต่พวกนกพวกหนูหั้นนะมันมาเจาะกินหมากมันสิปะถิ่มไว้ก็คิดเสียดายทุกคนก็เลยสิมาสับกล้วยนะเมื่อไว้ให้เป็ดกินกล้วยนี่ฮะเขาเจ้าจะบ่นิยมกินเด้อเพราะว่าหมากมันน้อยและหมากมันก็ติดกันนะทุกคนเวลาที่เราดึงออกจากกันมันก็สิแบบดึงยากหน่อยนึงเพราะว่าหมากมันติดกันเป็นสั้นเป็นสั้นเลยแต่รสชาติมันก็แซ่บอยู่เด้อทุกคนคือกล้วยน้ำว้าแบบบ้านเฮาเลยแต่ว่าหมากมันจะน้อยแน่หน่อยนึงถ้ากินให้อิ่มก็ประมาณหวีนึงพอเลยทุกคนกินไปประมาณสิบกว่าหมากเลยทุกคนแต่ก็ยังบ่รู้สึกว่าอิ่มเลยหมากมันจะตึงแต่ทั้งต้นมันเลยทุกคนส่วนปลายทั้งปีมันก็จะบ่ค่อยตึงปานใดข่อยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าเด้อทุกคนแต่เบิ่งกล้วยเครือนี่ก็คือสูงเกือบเท่าข่อยเลย
คน ถ้า
ได้มาแล้วก็ข่อยสิทำการสับไว้ให้เป็ดกินเลยทุกคนเพราะว่าถ้าว่าอยู่สวนก็จะมีแต่พวกนกนะมันมาสับกินก็คือสิเสียถิ่มละล่ะก็เลยเอามาสับให้เป็ดกินเพราะว่ามันจะได้ประหยัดอาหารไปคาบหนึ่งเลยที่ไว้สับกล้วยก็ยังบ่เห็นโตเป็ดเลยทุกคนแต่พอสับแล้วทั้งเป็ดน้อยเป็ดใหญ่มันก็ลุมมากินเบิดเลยมื้อนี้ก็คือสิได้ประหยัดค่าหัวอาหารเป็ดไปอีกทุกคน
ตอนแหละ